โอ้ ไอ้เด็กอ้วน สบายจัด ขึ้นมาเล่นโต๊ะเครื่องแป้ง พ่อต้องเอานมมาให้กินเลย โอ้ เป๋าตุงสุดหล่อ เป๋าตุงเด็กอ้วน หิวแล้วสิ ขึ้นมาเล่นที่สูงเลย มาทุกวันเลย ขึ้นทุกวันเลยเรา ฮะ กินให้อิ่มลูก หิวจัดแล้วสิ ลูกหมา ฮะ ลูกหมา ลูกหมา เอากินเข้าไปลูก กิน กิน กินให้อิ่ม กินเยอะๆ มีตังไปไหนล่ะ มีตังอิ่มยัง กินนมอิ่มยัง เรียกมีตังมากินนมสิ มีตังอ่ะ มีตังเด็กแสบอยู่ไหนวะ มีตังเด็กแสบอยู่ไหนวะ มันไม่กินนมเหรอวะ ฮะ มันไม่กินนมเหรอวะ ยังไง มันมาแล้ว อยู่ขาพ่อนี่ มีตังเนี่ย มาลูกมา มากินนมกับเป๋าตุงแล้ว อ้าว ขึ้นไปดีๆ จับดีๆ อ่ะ กินนมกับน้องไป ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอนมเนี่ย โน่น เป๋าตุงกินอยู่เลย